สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ มีเรื่องราวคอหวยมาเล่าสู่กันฟังล่ะครับ แห่ซื้อหวยวันครบรอบเขาคิชกูฏที่จังหวัดจันทบุรี เรื่องราวมันเป็นมายังไงนะครับ เรื่องของเขาคิชกูฏทำไมถึงมีคนไปแห่ซื้อตัวเลขเขาคิชกูฏแล้วตัวเลขอะไรที่คนไปหาซื้อกันครับ สายบุญสายเที่ยวเตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมนะครับ เพราะว่าในปีนี้ปีพ.ศ. 2565 เขาคิชกูฏจะกลับมาเปิดให้ท่องเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ งดให้เข้าท่องเที่ยวเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 นี่มีการแพร่ระบาดในเมืองไทยนั่นเองนะครับ โดยในปีนี้นะครับจะเปิดให้เข้าเที่ยวชมและนมัสการรอยพระพุทธบาทบนเขาคิชกูฏในวันที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 2 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ถือเป็นข่าวดีสำหรับพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวทุกคนที่รอคอยการขึ้นไปเยี่ยมชมเขาคิชกูฏกันในครั้งนี้ พูดกันมาพอสมควรแล้วนะครับ มาดูตัวเลขที่หลายๆคนรอคอยเลขวันเปิดเขาคิชกูฏจันทบุรีปี 65 นี้นะครับ วันเปิดเขาคิชกูฏครบรอบปีไหนฮะครบรอบกี่ปี ซึ่งมีตัวเลขดังนี้นะครับ168 168 คือครบรอบ 168 ปีเขาคิชกูฏนะครับ เป็นตัวเลขเด็ด เป็นตัวเลขที่มาแรง เลขดังในปีนี้เลยทีเดียว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ 168 มีหลายคนไปแห่ซื้อไปคว้านซื้อเลข 168 และเลข 2 ตัวที่ตัดมาได้ 68 นั่นเองละครับ 68 นี่หลายแผงนะครับ เตรียมเย็บเป็นเลขชุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 168 ก็ดี 68 เลข 2 ตัวก็ดี มูลค่าเพิ่มแน่นอนครับเลขนี้ เอาเป็นว่านะครับเลขของเขาคิชกูฏนะครับที่ได้บอกกล่าวเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นเลข 68 168 ก็ดีไปเตรียมหาซื้อได้เลย และคาดว่าเลขนี้จะดังด้วยนะครับ 168 และ 68 นะครับ 6 จะมาหรือเปล่า 8 จะมาหรือเปล่าไม่รู้กันนะครับ คาดว่าดังแน่นอน และเจ้ามือจะอั้นแน่นอนนะครับ 6 งวดนี้นะครับ 1 กุมภาพันธ์และก็เลข 8 งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์จะมาหรือไม่ หลังจากที่ 2 งวดที่ผ่านมา 3 งวดที่ผ่านมานะครับ 8 มาตลอดเลย 8 มา 2-3 งวดติดๆไม่มาวันที่ 17 มกราคมเนี่ยไม่มานะครับแต่งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้จะมาหรือไม่คอยติดตามดูนะครับพร้อมกับเลข 6 ตัวรองของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์สถิติในรอบ 20 ปีนั้นมีแค่ 5 งวดที่ตรงกับวันอังคาร 6 เป็นรองนะครับ 0 ตัวเด่น 6 นั้นรองแต่เลขวันเปิดเขาคิชกูฏครบรอบ 165 ปีนะครับเป็นเลขดังไปแล้วนะครับ ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็ตามนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับผม